สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมนะครับ ช่อง YouTube ของเสี่ยเษมรถขุดนะครับ สวัสดีอีกครั้งยามเที่ยงนะครับ ครับผมระหว่างที่เอารถลงมาชั้นล่างสุดนะครับ เพื่อที่จะทำการเจาะสะดือน้ำนะครับ ชั้นล่างเลยนะครับนี่ เป็นชั้นล่างแล้ว ผมจะให้ชมนะครับว่าชั้นล่างของเรา ทำไมต้องทำแบบนี้นะครับ บางคนนะครับมีข้อสงสัยว่าทำไมต้องขุดหลายชั้น หลายเบิมนะครับหลายตะพัก นะครับ อาจจะมีข้อสงสัยบางคนนะครับ การที่เราขุดทำแบบนี้ก็เพื่อนะครับ ทำให้ เป็นระบบนิเวศนะครับ ลักษณะว่าให้ สัตว์น้ำได้อยู่ร่วมกันได้นะครับ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะครับได้อยู่ร่วมกันได้นะครับเพราะว่า ลักษณะ ความลึก ต่างระดับนะครับ นี่เราก็มีนะครับ ระหว่าง มีลึกมีตื้น นะครับไม่เท่ากันนะครับอันนี้ผมยืนอยู่ในบ่อนะครับลงมาในบ่อ นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ ตุบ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 นะครับโอ้มีน้ำซึมมาแล้วครับ มีน้ำซึมมาแล้วครับนิดหน่อยนะครับ น่าจะถึงนะครับเห็นอุ้มน้ำนะครับนี่ โอเคเลยถ้าอย่างนี้ได้เลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนิดหน่อยนะครับ ซูมให้ มีน้ำออกนะครับนี่น้ำใสมากมองไม่เห็นนะครับ ครับผมโอเค เพราะว่าจุดตรงนี้ ก็ลึกพอสมควรนะครับนี่ ระดับความลึก แล้วก็นี่ นะครับระดับปากบ่อนะครับ เดี๋ยวผม นะครับนู่นครับต้นมะม่วงที่ผมสำนักงานของผม <laughs> ออฟฟิศ <laughs> นะครับ นี่เลยครับ เอารถลงมาในบ่อเลยนะครับชั้นล่างสุดเลยนะครับ เพื่อที่มา เจาะ สะดือน้ำนะครับนี่ก็เป็นเบิมเป็นชั้นนะครับ <laughs> สไตล์ของเรานะครับจะขุดแบบนี้นะครับ เพื่อ สัตว์น้ำได้อยู่ร่วมกันได้นะครับเพราะว่า สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่จะได้อาศัยนะครับ อาศัยอยู่ร่วมกันได้นะครับ เพราะว่าถ้าลึกมีแต่น้ำลึกนะครับ อาจจะสัตว์เล็กอาจจะ อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มี ที่พักที่หลบซ่อนนะครับ เพราะว่า ตัวใหญ่นะครับ เขาจะรังแกนะครับ ก็ได้ มีซอกมีมุมอะไรต่างๆนะครับ ก็เหมือนทะเลนะครับ อาจจะมีหินมี อะไรนะครับ ที่ ลักษณะที่เขาเอา สิ่งที่ไม่ใช้แล้วเนาะ เขาเอาไปโยนลงทะเลนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ เพื่อที่ให้ สัตว์น้ำนะครับ ได้อาศัยได้พึ่ง อยู่นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับทำให้แบบว่าเชิงนิเวศให้มันอยู่ร่วมโลก อยู่ด้วยกันได้นะครับ <laughs> ความคิดที่เราคิดน่าจะเป็นแบบนั้นเราก็เลย สร้าง จำลองขึ้นมาลักษณะเป็น ลักษณะเป็นหินหรืออะไรนี่แหละ คือแต่เราไม่มีหินแต่เอาดิน นะครับ ขุดทำเป็นแทนนะครับ ก็ลักษณะ แบบเดียวกันนะครับ คิดว่านะครับ <laughs> อันนี้คือเป็นความคิดสร้างสรรค์ของผมเองนะครับ <laughs> ความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าบ่อมันลึกเกินนะครับ 1 2 3 ชั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเราขุดลงไปอีกนะครับ นี่เราจะขุดลงไปอีก เป็นสะดือน้ำก็ ลึกมากนะครับ ลึกมากมองเหมือนไม่ลึกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบน นะครับ แล้วก็มองมาข้างล่างจะเป็นยังไง นะครับ โอเคครับ ดินก็ลักษณะดินนะครับ จะเป็นดิน ข้างล่างดินเหนียวแข็งนะครับ นี่ครับ ลักษณะ ที่เราเอารถลงไปนะครับ ก็ถ้าขุดเสร็จไปนะครับ บ่อตรงนี้ลักษณะจะเป็น รูป เลข8ก็ไม่ใช่ เลขอะไรก็ไม่เชิงนะครับ น่าจะเป็น ลูกน้ำเต้าครับ ทำรูปน้ำเต้า <laughs> เป็นอะไรที่ เกี่ยวกับ การออมอดออมหรือเป็นออมสินลูก รูปน้ำเต้านะครับน้ำเต้า ที่ เป็นอะไรที่ว่า ทำออมสินนะครับออมสินเก็บน้ำ <laughs> อันนี้ไม่ทราบว่า เป็นไอ้นี่ทาง ประวัติศาสตร์ของจีนด้วยหรือเปล่าก็ผมก็ไม่ทราบผมก็ ทำตาม พื้นที่นะครับพื้นที่นี่ลักษณะรูปน้ำเต้าเลย เดะเลยนะครับทางนี้จะใหญ่ นะครับแล้วก็มีตรงคอนะครับมีตรงคอแล้วก็ มี ทางหัวก็จะใหญ่นิดหน่อยนะครับ น้ำเต้ารูปน้ำเต้านะครับ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นการ ออกไอเดียออกความคิดนะครับต่างๆนะครับเพราะว่า เราก็ ทำตามพื้นที่นะครับหรือว่าจะเอาไปเป็นแนวคิด ที่ จะทำนะครับเอาไป ออกแบบนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้ห่วงห้ามนะครับเพราะว่า เราไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ทำได้ก็โอเค ก็สำหรับ FC นะครับ ที่ติดตามนะครับอาจจะ ได้ข้อคิดหรือเอาไป แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันโอเคเลยนะครับ สำหรับเที่ยงนี้นะครับขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผลงานของเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนา นะครับเที่ยงนี้ สวัสดีครับ